ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและพระเมตตา ขอทรงโปรดแตะต้องจิตใจจิตวิญญาณของลูก ให้บริสุทธิ์สะอาดดังหิมะ และเข้มแข็งกล้าหาญดังสิงโต ถ้าผู้ใดกระหายผู้นั้นจงมาหาเราและดื่ม ขอพระองค์ทรงรินน้ำทิพย์แห่งพระวิญญาณ ลงมาชำระล้างจิตใจที่แห้งผากและกระหาย ขอทรงเติมให้เต็มล้น เหมือนดังพระคัมภีร์ที่ได้บอกว่า ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของลูกให้เต็มล้น ด้วยความเชื่อ ความหวังใจ และมีความชื่นชมยินดีที่ล้นไหลในทุกสถานการณ์ ขอทรงนำชีวิตของลูกให้ยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความชอบธรรม ขอทรงชำระลูกให้เป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ ให้ชีวิตของลูกเติบโต เกิดผลดังต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เกิดผลตามฤดูกาล ตามน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน